พื้นที่ส่วนกรูมาแล้วนะคะทุกคนกับปีใหม่เนาะปี 2565 ของเราเราเปิดศักราชใหม่มาด้วยของที่เราดองไว้ไม่ได้แกะข้ามปีมาเลย จะเป็นโมเดล Spirited Away หน้ากล่องก็จะเห็นเลยว่ามีโนเฟสแน่ๆ ตัวใหญ่บึ้ม ราคากล่องนี้เนาะอันนี้มาจากเพจตาลับฮิวนะคะ ก็คือสั่งมาจากญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ 1,050 บาท ก็จะมีติดอยู่นี่ 2,728 เยน มีราคาติดอยู่เลยมาจากร้านดงกุริ ถ้าดูจากที่ต่อนี่ เดี๋ยวพลิกกล่องด้านหลังให้ดู ก็คือมีเบาะ มีโนเฟสนั่งเนาะ มีกระเช้าผลไม้ มีหนูโบ มีตัวอีกานะคะ มีฝุ่นจบ แกะเลยดีกว่า อันนี้แกะให้ดูเลย ซึบซึบ ตัวแรกนะทุกคนก็คือโนเฟสนี่โนเฟสนั่งอย่างนี้ได้เลย stable ดีมากทุกคน มีเบาะอย่างนี้ทั้งหมด 4 อันด้วยกัน ให้โนเฟสนั่งไปเลยจบๆ 1 ตัว มีตะกร้า ตะกร้ามันก็จะใส่พวกมันเป็นไอเนี้ยอุปกรณ์ถัก knitting อ่ะทุกคน ไหมพรม นี่ไหมพรมไหมพรม แล้วก็มีน้องฝุ่น ฝุ่นเนี่ยรู้สึกว่าเขาอะจะโยนใส่ตะกร้าไปเลย ต่อไปเป็นหนูโบ นี่ก็หนูโบนะคะ หนูโบเนี่ย เท่าที่ดูจากหน้ากล่องเนี่ย คือได้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าหนูโบอ่ะอยู่บนหัว อยู่ได้จริง อยู่บนหัวโนเฟส คือถ้าจากหน้ากล่องเห็นปะว่าเขาเรียงต่อกันนี่ นี่นั่งได้ นั่งได้เสร็จ โนเฟสถือตะกร้า ซึบ โนเฟสถือตะกร้าเสร็จ หนูโบอยู่บนหัว ร่วง ตายแล้วไม่ได้ว่ะ ก็คืออย่างที่บอกนะ ไอ้พวกเซตกล่องแบบเนี้ยค่ะ จากดงกุลีเนี่ยมันสามารถที่จะแบบ create เองได้อะทุกคนว่าแบบ อะไรจะอยู่ตรงไหนก็คือใส่ไป สุดท้ายตัวสุดท้ายของกล่องเลยก็คืออีกาตัวดำตัวดำปุดปือ เป็นอันเสร็จทุกคน ตั้งโชว์ได้สวยงาม ตัวนี้ก็คือวัสดุเป็นเรซินมั้ง เหมือนกับแก๊งโตโตโร่กับแมวจิจิ มันมาจากดงกุลีอะเนอะคือร้านแบบของ Studio Ghibli อะมันก็จะทุกอย่างเป๊ะ detail ทุกอย่างเป๊ะหมด แม้ว่าตัวมันจะเล็ก แต่ว่า detail และสีสันก็คือใช่ อันนี้เนี่ย ชอบมากกว่า จิจิกับโตโตโร่เพราะว่ามันค่อนข้างแบบ stable กว่าสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็จบไปอย่างง่ายดายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย ปีนี้ปีใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ ก็จะพยายามหาอะไรมาอัปเดตให้ทุกคนเนาะทั้งในเรื่องของตัวโมเดลนะคะรวมถึงเลโก้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ